วรวงศ์อันนี้ถือว่าผ่านการ ผ่านข้อตกลงต่อไปก็ถือว่าจะได้เข้าสู่บรรยากาศของการมอบใบสรรเสริญ ให้แก่บุคคลดีเด่นเนาะ
สบายดีและสวัสดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
พระสั้น ทางทางนี้ก็เสนอไปเลยเนาะทางทางการทางภายในเนาะภายในนี่ก็เป็นเกียรติมอบหับแทน พระอาจารย์เงิน
บรรยากาศภายในพี่น้อง
ยอดแก้วเนาะ สิเอาผู้ใดและให้ พระอาจารย์ใหญ่บุญดอนแต่งมาเลยเนาะเนาะสิแต่งไผก็แต่งเด้อพระอาจารย์ใหญ่เด้อ เอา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 อันเพิ่นก่อนเนาะเอาทั้งผู้ใหญ่ทั้ง ศาสนาเขาก่อน เอาผู้เดียวเลยเนาะเอาขอเป็นเกียรติเชิญ นิมนต์เนาะนิมนต์เด้อ เอาเอาพระอาจารย์บุญดอนเลย พระอาจารย์ใหญ่บุญดอนเลยเนาะเป็นเกียรติครับ เอานิมนต์ขน่อยเด้อ
ได้บ่ มาให้เขาจองเนาะ
เอาขอนิมนต์เอาอันเบิ่งเวทีให้ได้เนาะที่ถอยให้ได้
อุดหนุนอุดหนุน
ไม่หนึ่งเนาะ
ทั้งน้ำอ้อยมีทั้งไอศครีมน้ำพี่น้องจ้า
เอาไปอนุญาตเคนเนาะ ให้ไปไปให้อัน ไปให้อันทานเจ้าเมืองเพิ่น
แม่เอาขวดน้ำอ้อยขึ้นมา
สำบายเสียก่อนแล้วก็เคนให้เพิ่นเนาะเจ้าเป็นผู้เคนเด้อเจ้าศิริวัฒน์
มาเจลอยพี่น้อง เปลี่ยนสุดท้ายอ๋อ
เจ้าศิริวัฒน์เนาะเอาถ่ายรูปได้เด้อ อันนี้ทั้ง
อ๋อไอ้มีเป็นคนนั่นอันนั้นบอกการต้องบอก
ภายในเนาะ แล้วก็ภายนอก ก็โดยเฉพาะกระแมน ผ่านพันเอกลำคูนกรรมการพรรคแขวงเลขาพรรคเมืองเจ้าเมืองเมืองสองคอนเนาะ เป็นเกียรติมอบ เป็นเกียรติเคน
คือ คือบอกว่าเปิดสีผมเจ้าไง
บานี้เป็นเกียรติอีกเท่านึงเนาะว่าว่าเป็นเกียรติซะเพิ่นก็ถือว่า
เอออะไรอ๋อ
พระอาจารย์บุญดอนลาสพล คณะอพสแขวงสวรรณเขตประกอบส่วนอีก
สบายดีเด้อซื้อน้ำอ้อยเด้อ
หนึ่งตน ซีมังเนาะเป็นซีมังรวมเป็นแปดสิบเลยเนาะระวัง ของทานเจ้าเมืองพวกเขาก็หกสิบ ขอเสียงสวดๆด้วย สาธุพร้อมเด้อย่อมือเอาเด้อว่าทางภายนอกก็สวดๆเอาซะ ท่านอำมาลาพร้อมทีมงาน ในปัจจัยมื้อนี้เนาะเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท ขอตบมือซบเซย ทีมงานเจอำมาลา ยอดในปัจจุบันมอบมื้อนี้เนาะ สองหมื่นห้าพัน บาท โดย เอาต่อไปก็ขอเชิญทาง ท่านนางสายคำเนาะออกมายืนอยู่ทางนี้เนาะเพื่อรับใบสรรเสริญจากท่านเจ้าเมืองเพิ่น
ใครวะ
ท่านนางสายคำบุญสวีจากสารคำเนาะพร้อมทีมงานเพิ่นเอาเชิญเลยเนาะแล้วก็ท่านเจ ท่านอำมาลา จากน้าห้อยปังเนาะแล้วก็ท่านพ่อล่าจากน้าห้อยปังของพวกเฮาเนาะ เพิ่นใส่ได้นี่เนาะ เอาขอเชิญเด้อท่านอำมาลาเนาะ อันนี้แม่นเพิ่นมาก่อนแล้วรวมเป็นเงินบาทเนาะเจ็ดสิบเอ็ดพันบาทเนาะในเมื่อก่อนเนาะก็สร้างไปแล้วก็คือไล่เป็นเงินกีบ อันนี้ถือว่าคณะกรรมการเอาขอเชิญเด้อทาง อนุญาตเนาะ
นี่แหละพี่น้องโรงเรียนเขาเจ้าสิสร้างเนาะ
อนุญาตทาง ทานอำมาลาและก็ทานพ่อล่าเนาะที่ว่าบ่ได้ปะได้ทิม นับแต่มือลงมือเฮ็ดเนาะ บุกเบิก แม่นเพิ่นก็ได้ซอยเหลือ จนเหตุให้มีในวันนี้ได้เนาะ และก็พิเศษเนาะพี่น้องชาวบ้านนาจานนาดูคุ้มนาอุดมไซเฮาเนาะ ก็ได้มีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ เอาขออนุญาตได้เด้อขออนุญาตเนาะแนวใดแหละ เอาเอาเอาทางนั้นซะ เอาทางนั้นซะเอาเอาทางในเชิญทานเด้อเข้าไปเพื่อหับใบสรรเสริญเนาะ เจ้าเนาะเอามองนั่นแหละเอามองนั่นแหละเออเอาเชิญเชิญ เชิญเชิญเนาะ อันนี้ถือว่าสปอนเซอร์หลักเนาะในการ สร้างสาพัฒนาในครั้งนี้เนาะ พวกเฮาชาวบ้านนาดูนาจารเนาะก็จะ จดจำคุณงามความดีของเพิ่น ได้สืบทอดภารกิจให้สำเร็จเนาะ เอาปินหน้าไปทางพุ่นเด้อปินหน้าไปทางหาทานเจ้าเมืองเพิ่นเนาะ เอาทางนั้นเนาะโอ้มีแต่ผู้งามๆได้ มานี่ อันขอเชิญทาง ทานอำมาลาครับทานโพล่าเอาทางแถวหน้าเนาะมาเบื้องนี้เด้อทานเด้อเอาเออเอาเบื้องนี้เอาเบื้องนี้เออเอาเบื้องนี้ทานโพล่าเนี่ยก็เอาเบื้องนี้เจ้าเจ้าเจ้าเอาเบื้องนี้ โอ้มันนี่สุดยอดและหลังจากถวายผ้าป่าสามัคคีแล้วก็มีการมวลซืนเด้อพี่น้องเด้อ จดคำผู้แหละ ถวายผ้าป่าแล้ว อิงใส่เนาะ บ้านเมืองของพวกเขาก็ยัง ป้องกันพยาธิโควิด สิบเก้า อยู่ก็เอาแบบสั้นๆเอา เอา ต่อไปเนาะข้าสั้นก็ขอถือเป็นเกียรติ เอา เจ้า จัดเองจัดเองเอาเชิญต่อไป จะเป็นการมอบเนาะกระเฮียนเสนอทานพันเอกลำพูนวรวงศ์กรรมการพรรคแขวงเลขาพรรคเมืองเจ้าเมืองเมืองสงขลาเป็นเกียรติมอบไปสรรเสริญขอเฮียนเชิญ เอาตบมือเป็นจังหวะมึงดูพี่น้องตบเป็นบ่ โอ้เป็นอยู่ไหนเนาะ
แม่น
ใครสนใจเนี่ยก็แล้วจะไปขอลายเซ็นเพิ่นเด้อเมื่อนี้วงดนตรีเพิ่นก็จ้างมาแล้ว เพิ่นจ้างขาดตัวเลยเมื่อนี้ม่วนซื่นเบิดกันพี่น้องเฮา
เจ็บอล่า
น้ำใจที่ประเสริฐแท้ๆเนาะ ในระยะผ่านมาเพิ่นก็เอาใจใส่เนาะ ประกอบส่วน อย่างตั้งหน้า ชาวบ้านนาจารนาดูของพวกเขาก็จะจดจำ หูบุญคุณเพิ่นตลอดไปเนาะไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเอาถ่ายรูปร่วมเนาะถ่ายรูปร่วมอีกบาทหนึ่ง กับทานเจ้าเมืองเพิ่นเนาะ เจ้าเมืองเฮาบ่แม่นเจ้าเมืองเพิ่นเด้ เจ้าเมืองเฮานี่แหละ ผู้ขายเลยว่าผิดเนาะ เอาสวยๆให้บาทหนึ่งเนาะ เจ้าเอาขอบใจเด้อเจ้อดใจรอหน่อยหนึ่งเข้าสู่กระบวนการของการถวายบาทนี้เนาะ
มอบใบสรรเสริญ โดยท่านเจ้าเมืองนะพี่น้อง
เอาเชิญเนาะ พักผ่อนดีใจนำดีใจนำ เจ้าเนาะถือว่าพิธีทางการมาวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงเนาะข้าพเจ้าแนะนำจะตั้งพิธี
มันบันเทิงกันแบบนี้พี่น้อง
ขอขอบอกขอบใจ อวยชัยให้พรมายัง ท่านพันเอกลำพูนวรวงศ์กรรมการพรรคแขวงเลขาพรรคเมืองเจ้าเมืองเมืองสงขลาเนาะ จงมีสุขภาพเข้มแข็งมีอายุมั่นขวัญยืนเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและสีน้ำ
ขายดีไหม
บ้านเมืองของพวกเราตลอดไป ขอไว้ใช้ให้พรมายังการนำภาครัฐขั้นสูงตลอดหอดทานแขกทุกภาคส่วน
มีแจกเยอะ มีแจกน้ำ
ตลอดหอดพ่อแม่ประชาชนทุกภาคส่วนอำนาจการปกครองครูอาจารย์ลูกหลานนักเรียน เมื่อทุกภาคส่วนที่มาร่วมในสถานีจงมีสุขภาพเข้มแข็ง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะมีความสุขตลอดไป และต่อไป ก็ขอบอกพิธีนี้ให้ทั้ง เจ้าเนาะแจ้งรายการนี่เนาะทั้งหลังจากถวายผ้าป่าแล้วก็จะได้บาซีเอ่อบาซีโทษบาซีสู่ขวัญให้ทานเจ้าเมืองเนาะการนำภาครัฐขั้นสูงในในสถานที่แห่งนี้เนาะต่อไปก็ขอมอบพิธีนี้ให้ทั้งศิริวัฒน์ เจ้าเนาะชื่อว่าผู้ใด เดินทางเมื่อยก็ไปชมใส่ในโรงทานถือว่าบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นมาประชาสัมพันธ์มี โรงทานไอติมเนาะของการนำบ้านนาดูเพิ่นว่าแนวนั้นเนาะก็ขอตบมือสบสวดอีกบัดหนึงเนาะแต่ต่อไปก็ขอมอบพิธีนี้ให้ทั้ง ศิริวัฒน์เฒ่าแก่แนวโฮมเนาะดำเนินพิธีทางศาสนาต่อเนาะขอขอบใจ
ก็ขออนุญาต ถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านประธาน บุญจันทร์บุตรธรรมเจ้าคณะเมืองสองคอน ถวายความเคารพพระเดชพระคุณยะทานพระอาจารย์คณะปสเมืองสองคอนเจ้าธิการวัดเจ้าคณะเขต ที่นับถือฮักแพง ที่นับถือและด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง
ก็มาหน่อยใส่
ถือเป็นเกียรติเจริญพรมายังบรรดาทาน โดยเฉพาะก็คือทางท่านพันเอกลำพูนบรวงศ์เจ้าเมืองเมืองสองคอน
เออกินฟรีได้ค่ะ กินฟรีได้เต็มเต็มงานเลย
พร้อมด้วยบรรดาทานคณะประจำพรรคเมืองกรรมการพรรคเมือง และก็บรรดาทานคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
อยู่ในป่าพี่น้องเลย
ออกตนญาติโยมเนาะโดยเฉพาะทางบ้านนาดูบ้านอาจารย์และก็บ้านอื่นที่ได้มีเกียรติเข้าร่วมใน
โรงเรียนอยู่ในป่ามาสั่งอยู่ป่าบุกเบิกอยู่ป่าพี่น้องเลย อะไรกำลังตั้งเสาอยู่ทางพุ่นแหละพี่น้อง
งานบุญผ้าป่าสามัคคีเนาะสมทบ สร้างโรงเรียน มอต้นบ้านนาจารย์นาดูของเราในมื้อนี้แต่ในเวลานี้ก็จะได้เข้าสู่เนาะพิธีทางศาสนาและเบื้องต้นก่อนจะได้เข้าสู่พิธีทางศาสนานี้ก็อยากสรุปยอดเนาะให้บรรดาทาน การนำของเมืองและก็บรรดาทานเจ้าภาพเจ้าสถานแล้วก็ ให้พระเดชพระคุณทางทานเจ้าคณะเมืองคณะประสงเมืองได้ทำผู้นำเนาะเนาะ ก็จะตุปัจจัยที่ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์และญาติโยมเนาะที่ได้ร่วมต่อยอดโมทนาบุญนำกันมาฮอดปัจจุบันนี้ รวมเป็นเงินกีบทั้งหมดนี่สิบแปดล้านสามแสน แปดสิบหกพันกีบเนาะกันหน่อย เงินบาทนี่สองหมื่น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทและบวกใส่กับทีมงาน เจอัมมาลา ยอดในปัจจุบันนี้สองหมื่น สองหมื่นห้าพันบาทเนาะกันหน่อยแล้วมาบวกใส่กับเงินบาทปัจจุบันนี่รวม ทางปัจจัยนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทกับเงินกีบ สิบแปดล้านสามแสนแปดสิบหกพันกีบเนาะ และวันนี้มีทั้งเจ้าภาพคนนี้มาต่อยอดบุญผาป่าในขณะนี้ก็มีทั้งท่านอาจารย์สมควรแสงนารามาต่อยอดนี่ก็หนึ่งแสนกีบสาธุมุยในของ แล้วก็มีท่านหมอสุเดือนแสงนาราพร้อมครอบครัวมาต่อยอดสามแสนห้าสิบพันกีบสาธุขอมีแต่ความสุขความเจริญเด้อโศกให้มานให้ร่ำให้รวยอายุขวัญมันยืนมันยืนสาธุ
สาธุ อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอลาไปสำนี้เด้อพี่น้องเนาะ
แล้วก็มีท่านนางคำลาแสงนารา
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
พร้อมครอบครัวมาต่อ